ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน มาเจอกันอีกครับกับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย ในบรรยากาศลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วนะ <laughs> ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเข้าฤดูหนาวแล้วครับที่บ้าน แอดหนุ่ยนะครับ ตอนนี้บ้านลุงหนุ่ยหนาวแล้วนะฝนหายไปแล้ว วันนี้มาเริ่มต้นกันใหม่กับคลิปของ ใบตรวจจักรเพชรหรืออีกชื่อเขาเรียกใบตรวจสีเขียวนะครับ ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน2568นะครับงวดที่ผ่านมาวันที่16ตุลา2568หวยออกไปที่059นะ696ถ้ามันออกตัวนี้นะ <laughs> ถ้าตัวนี้เป็นอยู่ตรงนี้นะคือ695ตรงนี้นะโอ้ย <laughs> พระเจ้าประคุณลุนช่อง เอามาดูงวดนี้มันน่าจะเข้าอย่างนี้แหละนะในช่องแอดหนุ่ยนะ แต่พยายามขยับตัวท้ายหน่อย10% เชื่อว่าเข้างวดนี้ ส่วนหลักหน่วยกำลังหาสูตรแม่นๆมาใส่อยู่นะครับ เรามาดูใบตรวจจักรเพชรตัวแม่นของเขาอยู่ที่เลขโชคลาภ7และ8นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เริ่มขยับมาดีนะดวงเพชรเศรษฐี5ตัวมาตัวบนและล่างนะงวดนี้ดูง่ายเลยท่านใดอยากจะเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากัน มันอยู่ที่5 6 7 8นะ5 6 7 8 9นะ เริ่มเดินนะครับเริ่มเดินนะ หายไปปีหนึ่งปีนี้กลับมางวดที่ผ่านมาเข้าเลยนะ กับอีกตัวเด่นที่ไม่เคยหลุดนั่นก็คือ หัวใจหลัก ของเขา งวดนี้มาที่8นะ8 9 0 1 2และ6นะครับ นี่คือตัวเด่นของเล่มนี้นะ เอา3จุดเนี้ย ถ้าพูดถึงบนนะบนและล่างนะ ปกหน้านี่แหละปกหน้านี่แหละบนและล่างเอียงบนนะครับ ดูถ้าตรงนี้7กับ8ตรงนี้ก็7กับ8นะครับนี่7กับ8แล้วก็7กับ8ส่วนทางนี้มี8ตัวเดียวนะ ถ้าพูดว่าเด่นอาจจะติ๊กไปที่เลข8ก็ได้นะ ติ๊กไปก่อนนะที่เลข8นะ ก่อนที่จะดูหลายๆเล่มหลายๆฉบับนะครับ ปกติตัวนี้เป็นเลขล่างนะครับ FC นะ7กับ8นะเอียง7กับ8เรามาดูดวงเพชรเศรษฐีกับเจ้าอาจารย์จักรเพชรหน่อย มันชนกันอยู่ที่6 8และ9นะ6 8และ9ทางนี้เช่นเดียวกันนะ6 8และ9เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ชนกันก็คือ012นะครับ ตัวที่จะเอาไปใส่012มันก็คือ7กับ5นะผมเขียนเอาไว้ตรงนี้แล้วนะนี่คือ7กับ5นะครับ7กับ5เอามาใส่012นะครับ นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ เคยปังมาแล้วนะปีที่แล้วถ้าตัวนี้เดินนะ ถ้าตัวนี้เดินเข้าโป๊ะเลยนะ เนี่ย มันก็จะเป็น50 51 52 70 71และ72เท่านั้นนะครับ นะตัวนี้นะตัวนี้นะ เอาลองมาดูประสบการณ์สักหน่อยนะงวดที่ผ่านมานะครับ เอาตัวหลักก่อนของอาจารย์จักรเพชรเขา อยู่ที่45นะ456ตัวเรียงเอาตัวเรียงไว้ก่อนนะ456 018นะ456 018มาดูตรงนี้นะ456 018เพราะฉะนั้นตัวชนอยู่ที่0กับ41ไปอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้นะ เนี่ย0 4และ1นะครับนี่0 4และ1ตัวที่ไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะผมมาเขียนไว้ตรงนี้นะ0 4และ1เสียดายนะมันออก61นะตัวเจ้านี่แม่นเกินไป แต่มันได้96นะ 7 กับ 9 อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ งวดนี้ผมเขียนไว้ตรงนี้นะงวดก่อนหน้านั้นผมเขียนตรงนี้นะ ผมว่าตรงนี้มันชัดกว่าก็เลยขยับจากนี่มาใส่ตรงนี้นะ เอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นตัว0 0 1 6นะ มันมาเข้าตรงนี้นะ0 0 4 1 0 4 1 0 4 1นะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ0 4 1 7 กับ 9 อยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้น7 กับ 9 มันจะต้องมาเข้ากับ5 5 6 8นะครับ5ถึงนี่นะ5 6 8ได้หนึ่งคู่อย่างที่ผมว่าปีที่แล้วมันเข้านั่นแหละ มันเข้า9596เห็นไหมเข้า9596นี่คือสูตรที่แอดหนุ่ยทำนะที่ผมทำนะ แล้วก็เข้ามาปีที่แล้วเกือบทั้งปีนะ ก็สามารถ ตื่นลั่นระบันเมืองกันนะ เพราะฉะนั้นงวดนี้อยู่ที่5 กับ 7ตรงนี้นะ5 กับ 7 5 กับ 7ตัด6เนี่ยผมขีดไว้ให้เนี่ยเห็นหรือเปล่า ปากกาแดงนะ ตัด6 9 8ออกนะ นี่ นะแบ่งอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นตัวที่เข้านะอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเป็น50 51 52 70 71แล้วก็72นะครับ50 51 50 51 52นะ เขียนผิดทางแล้วมันเลข3ตัว อีกอันนึงก็จะเป็น70นะ71แล้วก็72นะต้องเขียนลงนี้นะ นี่คือตัวเลขที่น่าจับตามองมากๆนะครับบนงวดนี้นะ บนงวดนี้ไม่หนีไปจากนี่หรอกนะครับเอาตัวนี้ไปใช้เข้าโพะเลยนะ แล้ว8แล้ว6 8 9ล่ะแล้ว6 8 9ล่ะ นี่ตัวที่มันเข้า3 กับ 4นะครับ แต่ตัวชนตัวนี้มันมักจะไปบนนะครับ ดูดีๆมีโชคไม่ได้หวงอะไรอยากจะให้ FC ทุกคนได้นะครับ เอามาดูเจ้าไข่หน่อยเจ้าไข่3ก็7นะ3 กับ 7นะ นะนี่นะดูตรงนี้นะครับ พ่อใหญ่ให้โชค19บนล่าง0กับ2งวดที่ผ่านมาพ่อใหญ่ให้โชคเข้า6บนนะ แล้วก็1ล่างนะครับนี่96แล้วก็61จะติดไหมล่ะ9กับ1บน นะ0กับ2ล่าง ถ้าทั้งหมดนี้มีตัวหนึ่งก็อาจจะใช่คือ9012นะครับ เป็นบนนะ9012งวดนี้อยู่ตรงนี้นะ นี่คือเซตของเขาน่าจะเข้าตรงนั้น อันนี้9016เข้า96และ61นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ให้ค่ะ มาเข้าตรงนี้นะงวดที่แล้ว69ตรงนี้0กับ2 0กับ2นี่เป็นเลขล่างนะ แต่ผมขอให้เน้นตรงนี้นะครับของอาจารย์จักรเพชรกับอาจารย์ดวงเพชรเศรษฐี เอามาดูจุดข้างหลังนะ ข้างหลังดูดีมีโชคงวดนี้นะอยู่ที่01237 01237นะ เลขคุ้นไหมล่ะเลขคุ้นๆนะ012ถ้ามาผมว่าอยู่ที่นี่แหละ70 71 72แล้วก็73ของอาจารย์ จักรเพชรกับดวงเพชรเศรษฐี นะนี่ถ้ามาอยู่ตรงนี้นะ70 71แล้วก็72รอดูเฉลยนะครับรอดูเฉลยวันที่หวยออกคือวันที่1ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเด่นนะ สำหรับงวดนี้นะ ชืบนี่ ทำไมผมคิดอย่างนั้นลองดูประสบการณ์ของเขานะครับ งวดที่ผ่านมานี่เองนะ9012 9012และ6นะ6เป็นตัวจักรอยู่ตรงกลางนะ มันวนที่61นะมันวนที่61แล้วก็6996เห็นไหมครับ มันจะสลับกันเข้าอยู่เรื่อยนะตรงนี้นะจับคู่กันเข้านะแม่นมากนะ แต่เขาเน้นล่างนะส่วนใหญ่เขาจะเน้นล่างนะคือได้1คู่ล่างแน่นอนนะถ้ามาเขาจะได้1คู่ล่างแน่นอนคือ61อย่างนี้ ส่วนงวดนี้ผมว่ามันจะไปบนนะ 012 ไปบน ส่วน3นี่ผมว่ามันจะติดล่างนะ ผมว่านะ FC นะ ลองดูดีๆนะครับ อาจจะเป็น 30 31 32 ก็ได้นะ ลองดูหน่อยนะครับ เผื่อมีโชค ทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะ อย่าไปปักใจมากๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลองเข้าไปดูบังเอิญนะ บังเอิญเดินตัวเดียวคือเลข7นะ หนังสือบังเอิญนะ ผมลงอัปโหลดลงไปแล้วนะ ท่านใดยังไม่เข้าไปชมลองไปติดตามดู FC หลายท่านบอกว่าชอบนะ ลองเข้าไปชมนะ ฟันตัวเดียวโป้งเดียวจอดเช่นเดียวกันนะ งวดนี้เขาเดิน7นะ งวดที่แล้วเขาเดิน9เขาก็เข้านะ งวดที่แล้วเดิน6นะ พูดผิดไปนี่ เขาเดิน6ถือวงหัวใจเข้าเนี่ยอยู่ตรงกลาง เขาเดิน6เข้า61 69นะ งวดนี้เขาเดิน7นะ วงกลมนี่นะ อันนี้ผมกลมใส่หรอก <laughs> เอามาดูท้าพิสูจน์หน่อย เลขต้องมี งวดนี้อยู่ที่0127นะ0127ติดของเขาอยู่แล้วนะ ตัวเอาไปรวย1นะ ส่วนถูกทั้งปีอยู่ตรงนี้นะหลายผมก็ชอบดูตรงนี้นะ เข้าทั้งปีทั้งชาตินะ ตรงนี้นะ <laughs> ไม่มีหลุดนะ ผมเชื่อจริงๆว่าแม่นจริงๆ แต่เราหาตัวเด่นเราไม่ได้ อย่างงวดนี้ชอบเด่น7นะ จัดเลย 70 71 72 73 74 76 78 และ 79 นะ ติด 7 นะ ชอบจัดตรงนี้เข้าเลยนะ จะบอกให้ อย่างงวดที่ผ่านมาอ้าวลองเข้าไปที่6ที่ลองดูสิ6 61อยู่ตรงนี้นะ ไม่มี69นะ แต่มันมี96นะ เห็นไหม แม่นเหนือคำบรรยายจริงๆอ่ะ ผมบอกไม่มีใครแม่นเกิน ล็อกโคตรแม่น นี่คือสมชื่อเขาคือล็อกโคตรโคตรเลยแม่นโคตรโคตร ขออย่างเดียวว่าเราได้เลขตัวเดียวมาเท่านั้นแหละไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาที่อื่นเอาตัวนี้มาใส่นะครับ โอเคกับขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าถามผมว่าเอาไปใส่ล็อกโคตรแม่นดูตัวไหนดูตัว7เลยนะ เข้าไม่เข้าไม่รู้นะ เอามาจากนี่แหละนะเอามาจากที่เขาชี้ให้นี่แหละ โป้งเดียวจอดนะ70 71 72 73 74 76 78 79เท่านั้นเองนะไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้แล้วนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจจักรเพชรนะที่โคตรโคตรแม่นแม่นจริงๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดี